ทุกคนคะคลิปนี้เราจะมารีวิวโรงแรมที่เขาใหญ่นะคะ เป็นโรงแรมที่สวยบรรยากาศดีแล้วก็สระว่ายน้ำเยอะมากเลยค่ะทุกคนที่นี่นะคะคือโรงแรม
ที่
la Casetta by Toscana Valley เปิดห้องมานะคะ
ค่ะ
ทางด้านขวานี้นะคะ ก็จะเจอกับห้องน้ำเล็กๆหนึ่งห้องกันนะคะทางด้านซ้ายมือจะเป็นอ่างล้างจานกับตู้เย็นนะคะมินิบาร์ในตู้เย็นนะคะจะฟรีน้ำเปล่า4ขวดน้ำอัดลมกระป๋อง4กระป๋องอันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะ
ค่ะ คะ อันนี้ค่ะ
ทุกคนก็คือแบบว่าวิวดีมาก แสงสวยสีสวยมากค่ะทุกคนตอนแรกเข้าไปเห็นนะคะ
คน
คือแบบว่าชอบมากค่ะ คือมันบรรยากาศดีมาก mood ดีไว้ดีมากค่ะที่แล้วคือสีมันสวยค่ะ
ที่นี่
ทุกคนคือมองไปทางไหนก็ดีไปหมดชอบค่ะที่นี่แล้วคือแอร์ก็เย็นสบายมากเลยนะคะ
นี่
พนักงานก็บริการดีมากค่ะแล้วตอนจองห้องนะคะ
ที่นี่
แฟนเราก็โน้ตไปว่ามาฉลองค่ะนี่ ทางนี้ก็เลยได้เค้กมาหนึ่งก้อนค่ะน่ารักมากค่ะไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
กินเรียบร้อยแล้วอร่อยด้วยมาดูห้องน้ำกันนะคะ
ค่ะ
ในห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะคะ จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้า2อ่างค่ะ และมีห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีห้องส้วมอีกหนึ่งที่ที่แยกกับที่แรกนะคะห้องแบบนี้นะคะเพราะเราอยากได้ชั้น2ค่ะ
เราเลือก
เราอยากได้วิวเป็นเมืองแบบนี้หลายแบบเลยนะคะ
ห้องที่นี่มีค่ะ
อยากได้เป็นวิวสระว่ายน้ำวิวแม่น้ำก็มีค่ะ แต่เราอยากได้วิวชั้น2ค่ะเดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ที่นี่นะคะมีสระว่ายน้ำเยอะมากแล้วเราสามารถใช้ได้ทุกสระด้วยนะคะ เมื่อกี้สระที่1กับอันนี้สระที่2คนละสระกันนะคะที่นี่เขามีบริการเรียกรถกอล์ฟนะคะ
ค่ะ
ให้ไปส่งแต่ละที่ได้ค่ะ หรือว่าใครอยากจะขับรถไปก็ได้นะคะ อย่างเราก็ขับรถไปเองเลยค่ะ เพราะว่าไปแต่ละที่ก็ไกลเหมือนกันอันนี้เป็นอีกสระว่ายน้ำหนึ่งนะคะ
อันนี้ค่ะ
ที่นี่ก็คือสระว่ายน้ำเยอะมากแล้วก็สวยทุกสระเลยและที่นี่ก็คือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
ถ้าพักที่นี่นะคะ ถ่ายรูปทั้งวันก็คือคุ้มแล้วช่วงเย็นก็มาเดินเล่นหรือหาของกินที่ไทม์สแควร์ได้นะคะที่ไทม์สแควร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้พักที่นี่นะคะ สามารถขับรถเข้ามาทานอาหารได้ค่ะก็จะเป็นพวกอาหารอิตาเลียนนะคะ
อาค่ะ
ที่นี่ก็คือบรรยากาศดีมากค่ะ ทุกคนก็คือแกล้งๆมาเดินถ่ายว่าเอ้ยฉันอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าเตรียม prop มาให้พร้อมได้เลยค่ะและที่ไทม์สแควร์นะคะก็จะมีส่วนของที่พักด้วยนะคะ จะเป็น Toscana Valley นะคะ ที่นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำที่แบบสวยมากเลยทุกคนดูวิวสิคะ และเขาก็ยังมีสระว่ายน้ำตรงนี้อีกด้วยนะคะทุกคนนี่เรามาตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ เราถึงมาค้นพบว่ามันมีสระตรงนี้อีกด้วยค่ะ เป็นที่พักที่สระว่ายน้ำเยอะมาก แล้วก็มาอีกโซนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่นี่น่าจะแบ่งเป็น3โซนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดว่ามันใหญ่มากค่ะทุกคนที่นี่นะคะ
ก็คือค่ะ ที่
ข้างบนเป็นโรงแรมนะคะ ส่วนชั้น2น่าจะชั้น2นะคะ เป็นคาเฟ่ค่ะ ส่วนตอนเย็นนะคะ เราฝากท้องไว้ที่ห้องอาหารขับลาโก้นะคะ ที่นี่จะเป็นอาหารไทยนะคะ ที่โรงแรมนี้จะมีห้องอาหารอยู่หลายห้องอาหารเลยนะคะ แต่เราเลือกที่นี่ค่ะตอนเช้านะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์
ค่ะ
American breakfast นะคะ ก็คือทั่วไปเลยค่ะ แต่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี้นะคะนี่เราไม่ได้กินแต่แฟนกินบอกว่าอันนี้อร่อยมากค่ะตรงนี้ก็จะเป็นพวก
ค่ะ
cheese board นะคะ จะมี cheese board มีสลัด มีขนมปัง มีครัวซอง มีซาลาเปา มีอาหารเช้าแบบทั่วไปนะคะ แล้วก็มีอาหารไทยด้วยค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะเขาก็จะมีชานะคะ
ค่ะ
มีอเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ ช็อกโกแลตเย็นให้สั่งได้ด้วยค่ะ ที่นี่เราว่าเขาบริการดีเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราแอบเห็นราคาช่วงวันธรรมดานะคะ ไม่แพงเลยค่ะทุกคนมาพักผ่อนบรรยากาศสุดฟินถ่ายรูปเพลินๆเต็มเมมไปเลยค่ะ
ได้
ว่ายน้ำสามสระอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์โอ้ยคุ้มแล้วค่ะ ใครสนใจก็ลองไปดูนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เราแนะนำเลยค่ะ มันดีต่อใจจริง ๆ ค่ะ